งานเชื่อมทองแดงด้วยลวดเชื่อมเงินและผงประสานเงิน ทำการเปิดวาล์วที่ถังออกซิเจน และปรับแรงดันไปที่ ห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ทำการเปิดวาล์วถังแก๊ส แอล พี จี และปรับแรงดันไปที่ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เปิดเฉพาะวาล์วแก๊ส แอล พี จี ที่ปืนเชื่อม โดยนำหัวเชื่อมมาอังกับมือเพื่อสัมผัสกับแรงดันของแก๊สที่เปิด โดยให้แก๊สออกเบาๆ แล้วค่อยทำการจุดแก๊ส และทำการปรับแก๊ส แอล พี จี ให้เปลวไฟมีลักษณะเป็นเปลวขนนกทำการปรับออกซิเจนให้เป็นไฟเชื่อม โดยสังเกตเปลวไฟเชื่อมให้ยาวอยู่ประมาณ หนึ่งเซนติเมตร ทำการใช้ไฟเชื่อมเผาไปที่ลวดเชื่อมให้ร้อนเพื่อให้ผงประสานติดกับลวดเชื่อมได้ง่าย จุ่มลวดเชื่อมลงไปในผงประสาน ทำการเชื่อมชิ้นงาน โดยทำการใช้ไฟเชื่อมเผาไปที่ชิ้นงานจนร้อน และนำลวดเชื่อมที่มีผงประสานติดอยู่มาเชื่อมใส่กับชิ้นงาน ให้ลวดเชื่อมละลายติดกับชิ้นงาน ให้ประสานชิ้นงานทั้งสองชิ้นติดกัน หลังจากเชื่อมเสร็จให้ปิดวาล์วที่ปืนเชื่อม โดยปิดที่วาล์วออกซิเจนก่อน และจึงปิดวาล์วแก๊ส แอล พี จี